สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามคลิป Q&A ส่งท้ายปี 2020 นะคะเพราะว่า เราอะจะไปเข้าสู่ 2021 แล้วนะใช่เราก็เลยจะมาตอบคำถาม Q&A ที่ ทุกคน รอคอย ไม่รู้ว่าทุกคนไหมแต่ก็นั่นแหละอันนี้กิ่งได้ตั้งคำถามไว้ในกล่องคำถามใน IG นะคะอันนี้เอามาแค่ทางเดียวนะเพราะว่า Facebook โดนปิดการมองเห็นนะ โพสอะไรก็ นั่นแหละคนไม่ค่อยเห็นก็เลยแบบ ก็ลบดีกว่า แล้วก็เลยได้เอามาแค่ใน IG นะคะมาค่ะไปกันที่คำถามแรก ปีนี้ทำสิ่งที่อยากทำครบไหมคะแล้วปีนี้อยากทำอะไรบ้างก็ ไม่ครบนะคะอยากทำหลายอย่างเลยแบบ ไม่ว่าจะเรื่องเที่ยวเรื่อง ส่วนมากก็มีแต่เรื่องเที่ยวแหละ ไม่ <laughs> มีอะไรมากที่คำถามต่อไปนะคะทุกคนชอบดอกไม้อะไรชอบดอกกุหลาบนะคะกุหลาบสีขาวนะใช่เราชอบดอกกุหลาบสีขาวเพราะมันดูสวยบริสุทธิ์ใช่ คำถามต่อไปนะคะชอบ save อะไรไว้ใน IG ชอบ save แบบพวก คำคมแคปชั่นใช่คำคมแคปชั่น ต่างๆแล้วก็เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ส่วนมากก็ชอบ save แบบคำคมแหละ คำคมมาค่ะคำถามต่อไปพี่อยู่โรงเรียนอะไรคะจังหวัดอะไรก็อยู่ <laughs> มาค่ะคำถามต่อไปพี่กิ่งอยู่โรงเรียนอะไรคะจังหวัดอะไรเนาะก็อยู่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ใช่จังหวัดบุรีรัมย์
Okay.
ต่อไปนะก็เขาดาวที่ไหนคำถามนี้คนก็ถามมาเยอะนะก็เขาดาวที่บุรีรัมย์นี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนหรอกอาจจะไปสนามไม่ก็อยู่บ้านไม่ก็เข้าวัดกับแม่เลยเนาะ <laughs> ประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีอะไรมากมายใช่คำถามต่อไปนะคะพี่กิ่งมีพี่น้องกี่คนชื่ออะไรบ้างก็รวมนี่ก็เป็น3มีน้อง2ชื่อตังๆกับดาด้าใช่ ถามต่อไปนะคะ น้องกิ่งชอบแต่งตัวสไตล์ไหนคะก็ชอบแบบ มันแล้วแต่สถานที่ใช่ถ้าถามว่าชอบก็ชอบแต่งตัวอะไรสบายๆใช่ คำถามต่อไปก็คือถ้าให้เลือกชวนนักบอลบุรีรัมย์ไปคาเฟ่ได้1คนจะเลือกใคร เลือกพี่พีศศลักษณ์นะคะเพราะว่าพี่เขาดู friendly แล้วก็ตลกเฮฮามาค่ะทุกคนคำถามต่อไปนะคะพี่กิ่งมี plan ไปเที่ยวที่ไหนไหมคะถ้าไม่ติดโควิดถ้าไม่ติดโควิดก็มี plan หลายที่เลยใช่หลายที่ ชีวิตเราชอบการเดินทางชอบเที่ยวเพราะฉะนั้นหลายที่ ต่อไป พี่ตังใส่เสื้อเบอร์อะไรคะแล้วพี่มีแฟนยังก็พี่ตังนะคะใส่ มันแล้วแต่ รายการอะไม่ใช่ฤดูกาลนะมันแล้วแต่รายการ ใช่อยู่อะคาเดมี่นี้มันไม่ค่อยมีเบอร์ที่แน่นอนอะ ถ้าที่พี่สังเกตมานะก็คือไม่มีเบอร์ที่แน่นอนไม่มีเบอร์ที่ชัดเจน ใช่ ส่วนมากพี่ตังก็ใส่เบอร์3เบอร์5แต่พี่ชอบเบอร์5ใช่พี่ชอบเบอร์5ต่อไปนะคะคำถามต่อไปนะ
Okay.
พี่กิ่งชอบทะเลหรือภูเขาคะชอบทะเลนะคะใช่ชอบทะเล อือฮึ ที่ที่ชอบไปมากที่สุด ชอบไปมากที่สุดเหรอคาเฟ่ สนามบอล อือฮึแล้วก็มีทะเลชอบไปแต่ไม่ค่อยได้ไป ต่อไปนะคะคำถามต่อไปนะ คิดว่าปีนี้บุรีรัมย์จะได้แชมป์ไหม ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เท่าที่เห็นมาก็ขอ ไม่คาดหวังดีกว่า เพราะว่า ทีมหนึ่งเขาก็เสริมโหดอยู่พอสมควร เราก็แบบ แต่เราก็มั่นใจในทีมเรานะแต่เราขอไม่คาดหวังดีกว่า ก็มีนิดนึงแล้วกันใช่แต่อยากบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะคะทุกคนใส่หมดละปะคำถามสุดท้ายก็คือ อยากบอกอะไรกับปีนี้คะพี่กิ่งอยากบอกอะไรกับปีนี้ไหมก็อยากบอกว่าขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาขอบคุณทุกๆเรื่องไม่ว่าจะดีหรือร้าย สำหรับเรื่องแย่ๆก็ เก็บไว้เป็นบทเรียน สู้ๆกับทุกเรื่องนะแล้วก็ปีหน้าเข้ามหาลัยแล้วคนถามว่าแล้วก็คนถามมาด้วยว่าอยากเข้ามหาลัยไหนเยอะมาก กิ่งก็ยัง ตอบไม่ได้ แต่กิ่งจะยื่นเท่าที่กิ่งยื่นได้ โอเคแล้วก็จะพยายามเต็มที่ที่สุด
Okay.
ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวกิ่งจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Happy New Year นะบ๊ายบาย